คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ก็หลังจากหวยออกไปแล้วนะคะท่านผู้ชมแอดยังไม่ได้มาพบปะพูดคุยกับ เอฟ ซี สมาชิกของช่องละออง channel นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะท่านผู้ชมพอจะโชคดีกันบ้างไหมคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่โชคดีนะคะ และก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวงวดนี้ก็จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะท่านผู้ชมแอดก็จะพยายามล่าหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าสำนักไหนเข้าบ้างอาจารย์ไหนเข้าบ้างนะคะ แล้วก็จะมานำเสนอสูตรมาใหม่ล่าสุดนะคะ ยังไม่เคยลงที่ไหนมาก่อนนะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรเลขลับนะคะเดี๋ยววันนี้แอดก็จะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาดูก่อนนะคะว่าอาจารย์ไหนถูกบ้าง สูตรไหนถูกบ้างนะคะ ก็คลิปที่ ก็หลังจากหวยออกก็ลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะเป็นแนวทางจากพี่อุทัยนะคะก็เข้าเต็มๆนะคะ พี่อุทัยงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม คลิปพี่อุทัยก็เข้านะคะแล้วก็ จาก ไอ สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดนะคะ วันนี้เลี้ยงหลานด้วยค่ะท่านผู้ชมน้ำพุไม่อยู่ค่ะ สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดก็จะ ชุดรวมบนล่างนะคะงวดนี้ก็จะเข้าเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งจะเข้าสามตัวนะคะ ก็คุณพี่ให้หนึ่ง สอง ห้า เจ็ดนะคะ สำหรับเลขวิ่งนะคะก็จะเข้าเลขสองล่างนะคะแล้วก็เลขห้าเลขเจ็ดบนนะคะออกบนนะคะก็เข้าเต็มๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าส่วนมากสูตรของคุณพี่ก็จะเข้าเลขวิ่งนะคะสูตรนี้เป็นเลขสูตรเลขวิ่งนะคะ แต่ก็เฉียดชิวเหมือนกันนะคะห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ แล้วก็ สูตรคำนวณจากพม่านะคะตัวจับคู่ไม่เข้านะคะงวดนี้ค่ะไม่เข้าแต่ว่า เลขวิ่งเข้านะคะเลขวิ่งเด่นเจ็ดตัวเดียวนะคะเลขวิ่งเด่นเจ็ดตัวเดียวนะคะ วิ่งบนเด่นเจ็ดตัวเดียวก็เข้าเต็มๆนะคะเลขวิ่งนะคะ แต่ว่าตัวที่จับคู่ก็ไม่เข้านะคะ เดี๋ยวยังไงแอปก็จะตามต่อให้นะคะก็ถือว่าเข้านะคะเลขวิ่งค่ะ แล้วก็สูตรคำนวณจากเมืองกาญนะคะ สูตรคำนวณเมืองกาญก็ เข้าเลขวิ่งค่ะ ตัวที่จับคู่ไม่เข้าค่ะก็จะเข้า เลขวิ่งคุณพี่ให้มาวิ่งบนมีหนึ่งกับเจ็ดนะคะและก็ เข้าบนคือเจ็ดนะคะ เข้าหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ สูตรคำนวณจากเซียนโคราชนะคะก็เข้าเต็มๆค่ะท่านผู้ชม ครั้งแรกที่คุณพี่ให้ที่อาจารย์ให้นะคะอาจารย์ให้หนึ่งห้าหนึ่งกับศูนย์หนึ่งห้านะคะ แล้วก็ที่อาจารย์จับคู่ให้มีศูนย์ห้า หนึ่งห้านะคะ แล้วก็ ล่างก็จะเน้นห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะแต่ว่า ตัวเลข ห้าศูนย์ก็ขึ้นขึ้นบนนะคะท่านผู้ชมแอดก็เลยพลาดไปนะคะในงวดนี้นะคะโอ้ยเสียดายเจ็บใจยังไม่หายเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็ซื้อตามอาจารย์เซียนโคราชนะคะห้าศูนย์เจาะเจาะล่างค่ะก็เลยไม่โชคดีนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งนะคะ เลขของป้าหยัดก็เสียดายมากๆค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณลุงแฟนป้าหยัดนะคะ คุณลุงก็ให้หนึ่งสามนะคะ เลขท้ายสองตัวก็ออกสองสามนะคะอุ้ยเสียดายเฉียดฉิวมากค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็ซื้อหนึ่งสามมาสี่ใบนะคะ ซื้อมาสี่ใบค่ะแต่ก็พลาดจนได้นะคะเพราะว่าจะ ผิดไปแต้มเดียวนะคะแล้วก็ สามตัวก็ผิดแต้มเดียวนะคะห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งนะคะผิดไปแต้มเดียวเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมโอ้ยเสียดายนะคะ ก็จะตามต่อให้อีกเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า งวดนี้ก็ เฉียดไปเม็ดเดียวจริงๆนะคะงวดหน้าไม่แน่นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลขคำนวณจากพระอาจารย์ชัยนะคะคำนวณจากพระอาจารย์ชัยวิ่งบนเด่น ห้าหกเจ็ด ตัวที่เข้าคือห้ากับเจ็ดนะคะสำหรับ เลขวิ่งนะคะเลขวิ่งของพระอาจารย์ชัยนะคะ วิ่งเด่นห้าหกเจ็ดแต่ตัวที่เข้าคือห้ากับเจ็ดนะคะ แล้วก็ศูนย์ห้าเข้าตัวรองนะคะเข้าเต็มๆค่ะสูตรพระอาจารย์ชัยก็เข้านะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ ก็งวดนี้เข้าอยู่หลายอาจารย์นะคะ แล้วก็จากเซียนสูตรคำนวณกำแพงเพชรนะคะเซียนกำแพงเพชรนะคะก็จะเข้าเลขวิ่งนะคะ คุณพี่ให้เลขวิ่งเจ็ดกับเก้านะคะ ก็เข้าวิ่งบนเลขเจ็ดตัวเดียวนะคะก็ถือว่าเข้าเลขวิ่งค่ะแต่ว่าตัวที่จับคู่คู่ก็ไม่เข้านะคะ แล้วก็ เลขของเซียนระยองนะคะเซียนระยองที่แอดลงคลิป ไอ วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่สิบห้าน่าจะวันที่สิบห้านะคะ ก็ เข้าเลขวิ่งก็เข้านะคะวิ่งห้า หนึ่งกับห้านะคะก็เข้าเลขห้านะคะ แล้วก็ตัวที่จับคู่ก็เข้านะคะ ตัวที่จับคู่มีศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะคะ สูตรของเซียนระยองก็แม่นมากเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเข้าจริงๆด้วยค่ะ ก็คุณพี่ก็แบ่งปันมาเป็นงวดแรกนะคะเป็นพ่อกรนะคะพ่อกรเซียนระยองนะคะ ก็สุดยอดมากจริงๆค่ะท่านผู้ชม ก็เข้าอยู่หลายคลิปนะคะแต่ว่า เดี๋ยวก็จะตามต่อให้นะคะท่านผู้ชม ก็งวดนี้ก็โดนใครโดนตุ๊กแกกินตับบ้างคะท่านผู้ชม แอดโดนตุ๊กแกกินตับค่ะเพราะว่าโอ้ยชอบมากเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ โดนตุ๊กแกหลอกจนได้นะคะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า มันมีเข้ามีหลุดค่ะท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ก็เพราะว่าแอดก็ได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องชัดมากจริงๆนะคะแต่ก็จะตามต่อในงวดนี้นะคะก็ยังไม่เข็ดนะคะ ก็จะตามต่อเผื่อว่าจะมาตามหลังนะคะแต่ว่าวันนี้แอดก็จะมา นำเสนอสูตรคำนวณนะคะ เป็นสูตรคำนวณเลขลับนะคะท่านผู้ชมมาใหม่ล่าสุดนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวตรง สองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะคะ
มาตาม
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้แอดจะมานำเสนอ สูตรคำนวณเลขลับมาใหม่ล่าสุดนะคะแบ่งปันเป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชมงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็จากคุณพี่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะคุณพี่บอกว่าสูตรนี้เข้ามาตลอดเดินดีค่ะท่านผู้ชม แอดก็เลยขออนุญาตเจ้าของสูตรมาลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเผื่อว่าจะโชคดีไปด้วยกันนะคะเพราะว่าแอดเห็นว่าของงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆนะคะอันนี้จะเป็นของงวดที่ผ่านมานะคะก็จะเขียนมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองห้าหกสี่นะคะเข้าเจ็ดห้าศูนย์นะคะห้าศูนย์ก็เข้านะคะแล้วก็สองสามก็เข้านะคะท่านผู้ชม โอ้ยเข้าดีมากค่ะท่านผู้ชมสูตรนี้นะคะ ห้ามพลาดนะคะก็จับตาดูดีๆนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า แอดก็อยากจะให้สมาชิกช่องละออง channel โชคดีร่วมกันนะคะ ก็เลยมานำเสนอสูตรเลขลับในงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะ สูตรของคุณพี่ก็ จะให้มาห้าตัวนะคะ เป็นเลขหลักห้าตัวนะคะ โอ้ยลมพัด ให้มาห้าตัวนะคะ ท่านผู้ชม จะมีแปด มีเก้ามีหนึ่งมีหกมีเจ็ดนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่ ที่จับแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าตลอดจริงๆค่ะท่านผู้ชม แอดก็พูดตามอาจารย์นะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่า เดินดีเข้าตลอดค่ะ ก็เลยขออนุญาตอาจารย์มานำเสนอนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็อนุญาตนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ก็ยังไม่ ออกไม่ยังไม่อยากออกสื่อนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าให้แต่ตัวเลขมาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวลองดูงวดแรกนะคะ ท่านผู้ชมคะรอลุ้นด้วยกันนะคะ เพราะว่าเดินดีนะคะ ตัวที่จับคู่อันนี้จะอาจารย์ก็จะจับให้นะคะ มีเจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ เก้าหกหกเก้าแปดหกหกแปดแปดเก้าเก้าแปดนะคะ สามตัวบนมีหกเจ็ดเก้า หนึ่งเก้าหกแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็จับ คู่เอาใหม่ก็ได้นะคะ ว่าเราจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ เพราะว่าคุณพี่ว่าเข้าทุกงวดนะคะ บางทีก็ จับคู่ไม่ถูกนะคะ บางทีก็จับคู่ถูกนะคะ แต่ก็เข้าทุกงวดค่ะท่านผู้ชม แอดเชื่อว่าถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะ จับคู่ถูกกันนะคะ เพราะว่าตัวเลขก็ให้มาแค่ห้าตัวนะคะ ก็ลองเปรียบเทียบดูของงวดที่ผ่านมานะคะ นี่นะคะโอ้ยเข้าเต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชม น่าเสียดายมากๆนะคะ ที่งวดที่ผ่านมา ไม่ได้ขออนุญาตอาจารย์ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เจ็ดห้าศูนย์นะคะห้าศูนย์แล้วก็สองสามนะคะ ให้มาห้าตัวก็เข้าทั้งห้าตัวนะคะ โอ้ยอาจารย์ท่านนี้สุดยอดมากๆค่ะท่านผู้ชม แม่นสุดๆค่ะ ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ เพราะว่าสามตัวก็เข้าสองตัวก็เข้านะคะ ก็แล้วแต่เราจะจับคู่เอานะคะ เอาโทรศัพท์จะล้มอีกแล้ว ก็ให้ท่านผู้ชม พิจารณาดูนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาด้วยนะคะ ท่านผู้ชม แอดเชื่อว่าถ้าเรามีบุญวาสนาร่วมกันก็คงจะโชคดีไปกับอาจารย์ท่านนี้นะคะ เพราะว่าแม่นค่ะ อาจารย์ท่านนี้แม่นค่ะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับ ตัวเลขสูตรลับมาใหม่สูตรนี้นะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ